คุณรู้ไหมผลกระทบที่ยิ่งใหญ่มากๆ เมื่อคุณตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์วิพากษ์วิจารณ์หรือบ่นในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ โลกของเราเต็มไปด้วยพลังงาน ทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆสถานการณ์ คือคลื่นความถี่ คือพลังงาน และตัวคุณก็คือพลังงาน เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณบ่นวิพากษ์วิจารณ์ เหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการบ้านการเมือง เรื่องของเหตุการณ์ข่าวซุบซิบนินทาดาราต่างๆ นานาค่ะ คุณกำลังสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นต่อตัวคุณ คุณกำลังนำพลังงานของคุณไปโฟกัสและจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆ แทนที่คุณจะนำพลังงานภายในตัวคุณไปจดจ่อไปโฟกัสอยู่กับเป้าหมาย อยู่กับแผนงานที่คุณวางไว้ เมื่อคุณใส่พลังงานลงไป คุณก็ใส่อารมณ์ร่วมใส่ความรู้สึกลงไปด้วย ยิ่งคุณมีอารมณ์มีความรู้สึกมากเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกว่าวันนั้นคุณหมดพลังคุณหมดไฟมาก แล้วเวลาที่คุณจะกลับมาสร้างสรรค์ชีวิตของคุณ กลับมาลงมือทำเนื้องานของคุณ กลับกลายเป็นว่าคุณหมดพลังคุณหมดแรงแล้วค่ะ เพราะคุณใช้พลังงานของคุณไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างผลประโยชน์ สร้างชีวิตให้กับตัวคุณเองนั่นเองค่ะ ผลกระทบที่สอง คุณกำลังนำพลังงานของคุณคลื่นความถี่ของคุณค่ะ เข้าไปอยู่ซึมซับในคลื่นความถี่ในเหตุการณ์ในสถานการณ์นั้น แล้วซึมซับเข้าสู่ตัวคุณ คุณพิพากษาหรือตัดสินสิ่งใด คุณจะกลายเป็นสิ่งนั้น เวลาที่คุณตัดสิน คุณบ่น คุณว่า คุณวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆ คุณกำลังนำคลื่นพลังงานคลื่นความถี่ของเหตุการณ์ของสถานการณ์นั้น ดูดซับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เหมือนเวลาคุณทำกับข้าวในห้องครัวค่ะ เสื้อผ้าของคุณก็จะอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารที่คุณทำ ผมของคุณก็จะติดกลิ่นอาหารที่คุณทำด้วย นั่นแหละเหมือนกันเลยทุกคน คุณก็กำลังซึมซับคลื่นพลังงานเวลาคุณวิพากษ์วิจารณ์ คุณตัดสิน คุณแสดงความคิดเห็น คุณก็กำลังซึมซับคลื่นความถี่นั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณ สุดท้ายคุณก็จะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ที่คล้ายๆที่เท่าเทียมกับคลื่นความถี่ ย่านความถี่พลังงานนั้นซึมซับเข้ามาสู่ตัวคุณ ทำให้คุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณมีอารมณ์ร่วม คุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกหงุดหงิด คุณรู้สึกขี้ ยดแค้นมากเท่าไหร่ก็ตาม คุณยิ่งกำลังดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์นั้นเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างรวดเร็ว นี่คือผลกระทบอันใหญ่หลวงมากๆ ที่เมื่อไหร่ก็ตาม คุณวิพากษ์วิจารณ์ คุณบ่น คุณว่า คุณตัดสิน เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนหรือสิ่งต่างๆ ซึมซับเหตุการณ์นั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว ดังนั้นในคราวต่อไปเวลาคุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่คุณทำได้ค่ะ คือจงอวยพรในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นค่ะ เพื่อที่จะรักษาพลังงานของคุณ เพื่อจะนำพลังงานอันมีค่าของคุณ อยู่ในความรู้สึกอิ่มเอม ในความรู้สึกมีความสุข และสร้างสรรค์ชีวิตของคุณเองเท่านั้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคน และสามารถทำให้ทุกคนใช้พลังงานที่มีอยู่ภายในตัวคุณอย่างมีคุณค่า และสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้เติบโตมากยิ่งขึ้น สร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาและต้องการ สวัสดีค่ะ